แนะนำลดน้ำหนักผมมองว่าตลาดเองเป็น
อ่า
sideway sideway down เล่นรอบ rebound สุดสัปดาห์ต้นสัปดาห์ผมคิดว่ามัน price in เข้ามาละเรื่อง window dressing แรงเก็งกำไรต่างๆก็เข้ามาแล้วตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นช่วงที่จะมีความเห็นของผู้หน่วยนโยบายการเงินทั้งยุโรปทั้งตัวสหรัฐทยอยออกมาหลายท่านเลยก็จะเป็นภาพที่ทำให้ตลาดเองก็ต้องมาจับตาดูว่ามุมมองต่อเศรษฐกิจมุมมองต่อทิศทางดอกเบี้ยเงินเฟ้อเนี่ยนะครับแต่ละคนมองไงบ้างก็คงเป็นความไม่แน่นอนที่ทำให้ภาพของตัว bond yield สหรัฐที่มันพักลงมานิ่งขึ้นอาจจะมีโอกาสที่จะ bond yield เหวี่ยงขึ้นไปอีกรอบหนึ่งความเสี่ยงด้าน geopolitical risk ดูเร่งขึ้นครับเห็นว่าราคาน้ำมันเริ่มดีดราคาถ่านหินเริ่มดีดตลาดหุ้นวันนี้กรอบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ แนวรับ หนึ่งห้าเจ็ดสอง หนึ่งห้าหกห้า ผมมองเหมือนเดิมว่า หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งห้าเก้าศูนย์ เองเนี่ยใครที่ปรับพอร์ตแล้วก็ได้ดึง position พอร์ตขึ้นมาตามที่เราแนะนำโซนสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้ถ้าจะเล่นรอบเล่นได้หรือว่าลดน้ำหนักไปหน่อยๆราคาหมูกำลังเร่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยครับก็เลยเป็นอะไรที่ผมคิดว่าเอ๊ะวันนี้ตัวแรกผมเอา ซี พี เอฟ ครับพี่นะครับ
อืม
เอ่อตัวบวกโดยตรงคือ ซี พี เอฟ นะครับแล้วตัว sentiment คือ ที เอฟ จี นะครับแต่ว่าเราเลือก ซี พี เอฟ ก็ ยี่สิบเจ็ดบาท ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบนะครับเป็นสองแนวต้านแนวรับ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบครับผม
ครับมันมันเป็นหุ้นตัวใหญ่แล้วก็นักวิเคราะห์เชียร์เยอะนะแต่ราคามันเหมือนอื่นๆแต่ดูทำท่าจะจะขึ้นเหมือนกันคือมันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
ครับพี่ ครับ ครับผมครับ
มองเป้าหมายไว้ที่เท่าไหร่
เอ่อตอนนี้เรายังมองที่ยี่สิบแปดบาทอยู่ก็ยังไม่ได้มอง upside ตรงนี้มากนะแต่ว่าก็รอดูนะครับเข้าใจว่าอาทิตย์หน้ามันน่าจะมี analyst meeting ครับผม
ครับ
น่าจะเห็นวิวเพราะว่าพี่พี่เอกก็เห็นนะ ไป preview จี เอฟ พี ที ก็ดีโอ้โหให้
อืม
outlook ดีไปถึงสิ้นปีเลยพอที
อืม
เอฟ จี โอ ดีไปถึงครึ่งปีหน้านะครับเอออะไรผมเรียกว่าก็เทรนด์ว่าคล้ายๆกัน นะ <laughs> ครับ
เป็ดเป็ดยังดีเลยอ่ะคุณอย่าคิดถึงไก่เลยเป็ดยังดีเลยเออ
เออ เออเป็ดก็ดีใช่ไหมครับพี่เออใช่ครับผมครับ
นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นตัวแรก
อืม
ซี พี เอฟ ครับตัวที่ตัวที่สองเชิญครับ
ครับ ตัวที่สองเป็นเป็น เค ซี อี ครับคือเราเพิ่งทำตัว เอ่อบทวิเคราะห์นะครับตัว Semiconductor ของเอเชียออกมาครับพี่เอกขาแรกก่อนขาแรกที่มันไป
อืม
ไปแล้วเหนื่อยละก็คือไปกับสมาร์ทโฟน นะครับคนที่ไปกับสมาร์ทโฟนเหนื่อยแล้วเพราะว่าเห็นแล้วว่า
อืม
structure มัน peak inventory บวมเพราะฉะนั้นหุ้นที่ขายพวกสินค้า ไอ ที นะครับพวก คอมเซเว่น นะครับ ไอ ที นะครับพวก เอส พี วี ไอ พวก Copper Wire อะไรพวกนี้ที่เราเห็นมันเริ่มลดระดับลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็สะท้อนเรื่องนี้แหละ
อืม
inventory ในสหรัฐเนี่ยบวมมากนะครับแต่ว่ามันมี segment หนึ่งที่มันกำลัง recovery ขึ้นครับหนึ่งก็คือ เอ่อภาวะ chip shortage ของ อี วี นะครับ chip shortage ของตัว memory sector พ้นจุดต่ำสุดในไตรมาสหนึ่งแล้วครับพี่เอก
อืม
เออเพราะฉะนั้นมันจะมาเป็นบวกอะไรถ้าเป็นภาพนี้หนึ่งก็คือ
อืม
auto อี วี นะครับสองก็คือ wafer นะครับสามก็คือเอ่อตัวพวก
อืม
server นะครับ สาม part ที่จะดีพอสาม part แบบนี้รวมถึง memory ด้วยเป็นสี่ part นะครับพูดดีหุ้นอะไรที่จะดีกับวงจรนี้นะครับก็จะมีพวก เค ซี อี มี Delta นะครับ มีพวก Inset พวกนี้นะครับแล้วก็จะมีพวก ตัว เอส เอ็ม ที ซึ่งทำแผ่นตัดเวเฟอร์ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีพวก เอ่อ เอส วี ไอ นะครับประมาณห้าตัวนะพี่เอก เราเลือกเค
อืม
ซี อี ครับเราเลือก เค ซี อี เราคิดว่า เอ่อแม้แม้เราจะยอมรับว่าในแง่ industry ของตัว semiconductor มันอาจจะ peak ไปแล้ว แต่มันจะมีตัวที่
ครับ
cycle มันกำลังมา แล้วก็คนที่ไปกับ auto เยอะเนี่ย คือที่จากโนมูระเนี่ยคาดว่า auto เนี่ยนะครับ auto อี วี เนี่ยจะเร่งขึ้นเลยพี่เอกเร็วๆเลยพี่ปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เลยไปดูพอพอชั่นรายได้ของ เค ซี อี มันไปกับ auto เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ non-auto มันสามสิบ
อืม
เอง ผมก็คิดว่าเอ้ยแบบนี้น่าสนใจนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหุ้นอาจจะไม่ได้ขึ้นเร็วนะครับ มันรอ earning improve ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ คิว สอง แล้ว คิว สาม ดีกว่า คิว สอง อีกอะไรแบบเนี้ยหุ้นก็จะขยับขึ้นได้ในวันนี้ดูนะครับ หกสิบสี่จุดห้า นะครับเป็นแนวต้านแล้วก็ หกสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ เป็นกรอบด้านบน ซึ่งถ้าเบรกตรงนั้นขึ้นไป pattern ระยะกลางจะดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับแฟร์อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด บาทสำหรับ เค ซี อี นะครับ
ครับวันนี้สามตัวหรือสองตัวครับ
สามตัวครับตัวท้ายเป็น
กี่ตัว
เจ เอ็ม ที ก็เดี๋ยวรอเขาพูดเรื่องแผนเอ่อ เจ วี กับตัว KBank นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับทั้งจริงๆเป็น
อืม
win-win solution ที่เรามองนะครับบวกตัว KBank ด้วยนะครับแล้วก็บวกตัว เจ เอ็ม ที ด้วยแต่ว่าแผนรายละเอียดชัดเจนวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เลยมองว่าเออถ้าเป็นแบบนี้ก็
ครับ
เออ
น่าจะเล่นขึ้นก่อน
เออน่าจะเล่นก่อนว่ามันเข้าตัว
เออ
เซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะครับ เจเอ็มทีครับ
เข้าใจไอเดียเข้าใจไอเดียเพราะว่าพรุ่งนี้พอข่าวออกปุ๊บเล่นขึ้นเลยไปรอซื้อพรุ่งนี้ก็ไม่ทันกรอบบนกรอบบนมองเท่าไหร่ปิดเมื่อวานเจ็ดสิบห้าสลึง
ครับผมครับ <laughs> ครับผมครับ ครับก็ดูหกสิบเจ็ดเอ่อเจ็ดสิบเจ็ดบาทก่อนนะครับถ้าผ่านได้ดูเจ็ดสิบเก้าบาทแนวรับอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ครับผมครับ
ครับ ชัดเจนครับชัดเจนครับ